ใครที่ไม่เคยแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ถ้าเราแต่งช้านั้นเนี่ยก็ต้องมาแต่งทิ้งแบบนี้เห็นไหมครับ เยอะนะครับเนี่ย สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ พามาดูทุเรียนมูซันคิงเสริมรากนะครับ ปลูกมาได้หนึ่งปีสี่เดือนโตขนาดไหน เสริมรากจริงไหมนะครับอ่ะเรามาดูกัน นี่ครับ
หนึ่งปีสี่เดือนนี่ก็คือนับตั้งแต่วันที่ปลูกลงหลุม
ใช่ครับผมทุเรียนที่เอามาปลูกนะครับ เป็นต้นทุเรียนอายุสองปีนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ เรียกว่าราดำนะครับ เกิดจากความชื้นในทรงพุ่มนะครับ ที่แดดไม่ได้ส่อง รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ขึ้นมานะครับ ถ้าอยากให้มันหลุดนะครับ ใช้ สายฉีดพ่นยาก็ได้นะครับ มาฉีดล้างนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่จำเป็นครับ
ต้นนี้เป็นกิ่งข้างนะคะพี่ณัฐ
เป็นกิ่งข้างครับ ทุกต้นนะครับ มูซันคิงที่เรามาปลูก แต่ตอนนี้วน กลมแล้วนะครับ จะเป็นกระโดงแล้วครับ อันนี้เราก็ทำการ แต่งกิ่งให้ดูนะครับ หลายๆคนอยากรู้ว่าทุเรียน แต่งกิ่งยังไงนะครับ แต่ละพันธุ์ก็แต่งไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าทรงเขาต่างกัน การแตกกิ่งของเขา ไม่เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายก็ จุดมุ่งหมายนะครับ ที่เราแต่งกิ่งก็เพื่อให้การเลี้ยงลูก เป็นไปด้วยดีนะครับ
อย่างพันธุ์มูซังคิงนี่มองมานี่เราจะรู้เลยเพราะว่ามีขนาดใบที่เรียวเล็ก
ครับ ใบจะเล็กจะเรียวนะครับ จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ รอบก่อนเรามาแต่งไปหนึ่งรอบนะครับ ก็กิ่งก็จะบางไปพอสมควร ตอนนี้กลับมาทึบอีกแล้ว น่าจะผ่านไปประมาณสี่เดือนใช่ไหมครับ
มาตั้งแต่เดือนมิถุนาค่ะรอบล่าสุดเลย
มิถุนา มิถุนาก็กรกฎาสิงหากันยาตุลาครับสี่เดือนกว่าๆครับ ประมาณนี้
บางท่านอาจจะไม่กล้าซื้อกิ่งข้างไปปลูกนี่เลยนะคะที่นี่
โตดีครับ กิ่งข้างโตไวครับ
ค่ะ การติดผลก็ไม่ได้แตกต่างจากกิ่งกระโดงใช่ไหมคะพี่ณัฐ
การติดผลก็ตกติดดกเหมือนกันครับ
ลำต้นเขียวๆแบบนี้เกิดจาก
ความ
การใช้อะไรคะ
ก็ไม่มีใช้อะไรเลยครับ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของสิงโตน้ำเงินนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษครับ ครับกิ่งก้านนะครับ เอาไว้ชายทรงพุ่มนะครับ อย่าเอาไว้บริเวณสุมโคนต้นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือกิ่งเทียมครับ
กิ่งเทียม
ตรงนี้ครับกิ่งที่ไม่มีฐานรองรับนะครับ พวกนี้ ต้องตัดทิ้งหมดนะครับ วันหนึ่งนะครับ ยิ่งงามมากนะครับ โอกาสที่เขาจะยุบจะเน่านะครับ มีสูงครับ
แต่งกิ่งนี่ช่วยในเรื่องการสะสมของโรคด้วยใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ลดการสะสมของโรคได้นะครับ แมลงก็ได้นะครับ เพราะว่า เวลามีแสงแดดมีลมเข้านะครับ แมลงเขาก็ไม่สะดวกที่จะอยู่เท่าไหร่ เวลาเราฉีดยาพ่นมันก็เข้าได้ทั่วถึงครับ
ที่นี่ก็ปลูกจากทุเรียนเข่งนะคะ ไซส์ประมาณ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ประมาณจำไม่ได้ว่า สามพันห้าร้อย สามพันสามร้อย หรือว่า สามพันหกร้อยอะไรเนี่ยรวมปลูกให้ด้วยครับตรงนี้ครับ
ค่ะ
รวมทุกอย่างเลย
ถือว่าโตได้ดีไหมคะพี่ณัฐ
ครับก็ถือว่าโตดีนะครับเทียบกับการดูแลของเจ้าของเนี่ยถือว่า ถือว่าดีเลยครับ อันนี้ถ้าแต่งกิ่ง เร็วกว่านี้นะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ย ฉีดยาให้เพียงพอแล้วก็ต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะงามกว่านี้นะครับ
ที่นี่ใส่เป็นปุ๋ยหกสามสาม
ใช่ครับหกสามสาม เดี๋ยวปี ที่ผมจะใส่ปุ๋ยเคมีร่วมด้วยนะครับเพื่อช่วยเขาเนี่ยเพราะว่าต้นทุเรียนเริ่มอายุมากขึ้นครับ ก็จะทำให้เขาเบ่งไวขึ้น สลับกันนะครับอินทรีย์เคมีสักสองรอบเคมีสักหนึ่งรอบ เพราะช่วงแล้งมากก็เคมีก็ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ ครับอันนี้เดี๋ยววันหน้าหัวเลื่อยมาผมจะตัดยอดนำตรงนี้ออกนะครับให้เหลือส่วนที่แบออกนะครับวันนี้มัน ตัดก็ไม่สม่ำเสมอกันไกล เดี๋ยวหัก
ที่นี่พี่ณัฐแบบเริ่มไว้วางใจเริ่มปล่อยแบบให้เจ้าของดูแล
อ๋ออันนี้ปล่อยได้แล้วครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยรากมันติดขนาดนี้แล้วนะครับไม่รดน้ำสามวันมันยังไม่เป็นไรเลยครับเพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะช่วงไหนร้อนจัดๆถ้าหน้าแล้งมากลมโยกด้วยมันอาจจะมีเหลืองมีอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ถ้าแค่สามวันไม่เป็นไรครับแต่แปลงเนี้ยคิดว่าไม่เกินสามวันนะครับ เพราะเจ้าของค่อนข้างจะ ชอบกับทุเรียนพันธุ์นี้มากในการ ในการรับประทานนะครับเพราะว่า คุณหมอบอกว่ามัน เนื้อมันไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่หวานเกินไป เนื้อละมุนนะครับแล้วลูกก็ไม่ใหญ่กินไม่เสียสุขภาพ <laughs> ครับผม ผมก็ว่าถ้าเรา ชอบนะครับเราพอดี ทุกอย่างก็โอเค แต่ส่วนมากผมกินก็คือกินอิ่มเหมือนข้าวเลยอันนี้ก็ไม่ดีครับผมทำให้สุขภาพไม่ดีนะครับผม กินมากเกินไปนะครับทุเรียน ทำให้อ้วนนะครับ ใครที่ไม่เคยแต่งกิ่งทุเรียนนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ ถ้าเราแต่งช้านั้นเนี่ยก็ต้องมาแต่งทิ้งแบบนี้เห็นไหมครับเยอะนะครับเนี่ยลองเอาไปทำตามดูนะครับใครที่ทำไม่เป็น ส่วนท่านที่เป็นแล้วก็ แชร์ให้เพื่อนๆได้ทำเป็นด้วยก็ดีนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ